กลายเป็นภัยที่ต้องออกมาเตือนเหล่าน้องๆหรือคนที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเข้าวงการเลยนะคะ เพราะมิจฉาชีพมักจะมาในหลายๆรูปแบบ อย่างกรณีล่าสุดที่รายการโหนกระแสนำมาพูดคุยกัน โดยเรื่องราวย้อนกลับไปก่อนหน้านี้กับกรณีของหญิงสาวที่ใช้ชื่อว่าฟ้านามสมมุติ โดยเธอแอบอ้างว่าเธอเป็นเลขาของหนุ่มกรรชัย หลอกผู้เสียหายให้โอนเงิน อ้างว่าจะพาไปออกรายการโหนกระแส ครั้งนั้นหนุ่มกรรชัยพร้อมด้วยตำรวจไปจับหญิงสาวรายดังกล่าวถึงที่เกิดเหตุเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังจากที่ฟ้าได้ออกมาจากเรือนจำก็กลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้ง ครั้งนี้มีผู้เสียหายรวมตัวกันมาร้องที่เพจสายไหมต้องรอดว่าโดนฟ้าหรือพัด อ้างว่าจะได้เล่นละครร่วมกับพี่เบิร์ดในซีรีส์ Club Friday บางรายบอกว่าจะได้เล่นกับผู้พันเบิร์ดและบางรายบอกว่าจะได้เล่นกับป้องณวัฒน์ในรายการมีผู้เสียหายมานั่งสี่คน แต่จริงๆแล้วมีผู้เสียหายประมาณสิบคน ซึ่งในรายการผู้เสียหายเล่าว่าได้ถูกฟ้าหรือพัดหลอกให้โอนเงินไปก่อนเพื่อเป็นมัดจำและบอกว่าจะโอนเงินค่าตัวให้ ทั้งๆที่ละครเรื่องนั้นยังไม่ได้มีการแคสติ้งหรือถ่ายทำใดๆ เรียกว่าเป็นการยืนยันจากปากของพี่เบิร์ดเองเลยนะคะว่าไม่ได้เล่นละครอย่างที่อีกฝ่ายแอบอ้าง พร้อมเตือนน้องๆว่าอย่าหลงเชื่อ ซึ่งในรายการก็ได้มีการโฟนอินฟ้าหรือพัดด้วย ซึ่งเธอก็มีการตอบวกไปวนมา ซึ่งในรายการพี่เบิร์ดก็ได้โฟนอินเข้ามายืนยันว่าตนเองไม่ได้มีการรับเล่นละครแต่อย่างใด พี่เบิร์ดยังบอกอีกว่าตนเองเล่นแต่คอนเสิร์ตอย่างเดียว รู้สึกเศร้าใจมากๆที่น้องๆถูกหลอก ทั้งนี้พี่เบิร์ดยังเตือนว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ กว่าพี่เบิร์ดจะมีวันนี้ ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ ต้องแลกมาด้วยประสบการณ์ พร้อมฝากถึงมิจฉาชีพที่หลอกคนอื่น ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คนไทยด้วยกัน โดนพี่มิตรเยอะแยะ มีอะไรพูดกันตรงๆ ขอกันดีกว่า อย่าหลอกกันเลย สุดท้ายแล้วทางพี่เอกเจ้าของเพจสายไหมต้องรอด ก็บอกว่าอยากให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณี และตนเองจะประสานงานต่อเพื่อนำไปสู่การจับกุมคนร้ายนั่นเองค่ะ